คนเงียบๆเดี๋ยวจะหนีแล้ว คนเงียบๆเนี่ยเดี๋ยวจะหนี เดี๋ยวจะหนีแล้วนะ ไม่มีใครคุยด้วย พี่ลงไลฟ์กี่โมงจะลงแล้วเนี่ย ขี้เกียจแล้ว คนไม่มีจะลงไปทำคลิปแล้ว แล้วก็ดูก่อนว่าจะได้ออกไปไหนหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็อาจจะขึ้นอีก ผมคุยกับพี่เนี่ย ก็มีแค่คนเดียวไง มีคนดูอยู่ตั้งเจ็ดคน เออเหงาจริงลูกค้าก็ไม่มีโอ้ตาย ไปเอากระจกมาถ่ายหน้ากระจกดีกว่าเนาะเดี๋ยวลงไลฟ์ไปหาถ่ายตรงถ่ายเต้นถ่ายงานถ่ายเงินเล่นดีกว่าเนาะแบบนี้ไม่ไหวเนี่ย แบบนี้ไม่ไหวเนี่ย แบบนี้ไม่ไหว เดี๋ยวทำคลิปกระจกลงเสร็จเดี๋ยวไปทำคลิปถ่ายงาน เต้นหน้ากระจกแล้วกัน ถ่ายคลิปเต้นบ่อยๆนะพี่ใช่ไหม มันขี้เกียจอะดิ เป็นคนที่เต้นแบบว่า เป็นคนที่จำท่ายากอะเข้าใจไหมนี่เป็นคนที่ความจำแบบว่า <laughs> มันจำไม่ได้อะมันพอจำอ่ะเหมือนจำได้แล้วนะทำท่าตามเขาพอละจากคลิปปุ๊บอ่ะยังไงนะเนี้ยเข้าไปดูได้เลยนะในช่องอะที่เพลงยากๆที่เขาเต้นกันที่ไม่ค่อยเต้นเพราะว่าจำไม่ได้ ก็อยากเต้นเป็น <laughs> ก็อยากเต้นเป็นน่ะ แต่มันจำไม่ได้ ก็เลยทำได้แค่เต้นยกยกแดงแดงของไทยรีมิกไปนะคะ เราก็เป็นคนไทยเนาะเราก็เต้นรีมิกไปแล้วกัน เขาอาจจะมองว่าเราเป็นจอยๆแต่ว่าความจริงแล้วเราก็อยากเต้นเพลงที่เขาเต้นยากๆแต่ว่าก็มันเต้นไม่เป็น ทุกคนต้องกรุณาเข้าใจหนู สอนหาตังค์หน่อยเนี่ย พี่ก็หาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่มีใครมาเล่นด้วยเลยเนี่ย ไม่มีใครมากดสั่งเสื้อผ้าเลยเนี่ย ซื้อไปไหนอะซื้อไปห้อยเหรอ ซื้อไปห้อยอยู่ในตู้เหรอ ซื้อไปห้อยอยู่ในตู้เหรอถ้าซื้อไปห้อยไว้เฉยๆเหรอ มีแฟนหรือยัง นี่ ซื้อให้สาวก็มา ซื้อให้สาวก็มาแหละ รีบๆเลยรีบๆไปทำงานเลย ก่อนที่จะเลิกขายก่อน <laughs> ก่อนที่จะเลิกขายก่อนนะ รีบๆไปทำงานเลยนะก่อนที่จะเลิกขายก่อน โอ้ยก็2012หรอ อายุเท่าไหร่เนี่ยปีนี้2025 13หรอ โอ้ อีกยาวไกลเลยพอดีแหละ เลิกขายพอดี พอดีแหละนี่ก็ เลิกขายแล้วกว่าตัวเองจะไปทำงานได้น่ะ พี่ก็คงจะเลิกขายแล้วแหละ พี่อยากคงกระพันไหมไม่เอาอะ ขี้เกียจแล้ว เหนื่อยจะตายห่ามีชีวิตอยู่ ต้องมานั่งทำงานหาตังค์งกงกเนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจส้ม โบบนหัวหนูใหญ่ไหม ยังไม่มี เชื่อปะ เชื่อหรือเปล่า เชื่อหรือเปล่า เจงเกิดไม่ทันพี่ เชื่อหรือเปล่าเชื่อหรือเปล่า <laughs> เชื่อหรือเปล่าล่ะเชื่อหรือเปล่า โอ้ย กดไม่โดนเนี่ย เชื่อโอเค บล็อกบล็อกผมได้นะบัดนี้จัดให้เลยนะบัดนี้อะไรอะ อะไรอะ อะไร คุณพี่ <laughs> คุณพี่เกิดอะไรขึ้นคะ บล็อกบล็อกอะไรเอ่ย คุณพี่เกิดอะไรขึ้นบล็อกบล็อกอะไร <laughs> เขาโทรหาไอเวิร์นเช้าถึงเย็นแล้วเลยอยากให้บล็อก ใครโทรหาใครอะ คุยกันคนละเรื่องเดียวกันนะเนี่ย เราคุยกันคนละเรื่องเดียวกันหรือเปล่า โอเค ถ้าเองไปเดี๋ยวพี่ก็จะลงแล้ว เดี๋ยวเองไปพี่ก็จะลงแล้วเหมือนกัน พี่ก็จะลงไปทำคลิป ผมไปทำธุระก่อน อายุแค่นี้มีธุระด้วย